สวัสดีจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Tokyo Auto Salon รถคันนี้มาโชว์ครั้งแรกก็คือตัว Civic RS Prototype นะครับผมว่าอันเนี้ยซิ่งมาก น่าจะเป็นอีกคันหนึ่งที่ลูกค้าชาวไทยเนี่ยน่าจะรอคอยกัน ด้านหน้าตรงๆเนี่ยคือที่เปลี่ยนเลยเท่ป่ะ ผมว่ามาขายไทยเนี่ยก็ขายได้ ขึ้นมานี่ดูมุมนี้ Civic Type R Mugen Group B เป็นงานคาร์บอนโคตรดุเลย ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบแอนิเมชันดูดูนะ เท่ป่ะมาด้านหน้าจะดุสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็เป็นงานคาร์บอน นี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์เท่ป่ะ ดุขึ้นเยอะดุขึ้นเยอะพอเป็นสีแดงแล้วเนี่ยนะโอ้โห ใจมาก ๆ นะครับ ด้านหน้าผมนะ Honda WR-V ดูไฟหน้า คุณดูตัวสปอตไลท์คุณสิ่งที่ผมชอบของเวอร์ชันญี่ปุ่นครั้งนี้คืออะไรล้อที่ประเทศญี่ปุ่น Honda Accord มี Blind Spot หรือเปล่า ไปดูพร้อมกัน ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับ สวัสดีจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Tokyo Auto Salon นะครับที่บูธฮอนด้าอย่างแรกเลยกลางบูธนะครับเขานำรถคันนี้มาโชว์ครั้งแรกก็คือตัว Civic RS Prototype นะครับเป็นตัว Hatchback RS ที่มีการดีไซน์ใหม่ทั้งด้านหน้าด้านท้ายนะครับผมว่าอันเนี้ยซิ่งมาก แล้วก็น่าจะเป็นอีกคันหนึ่งที่ลูกค้าชาวไทยเนี่ยน่าจะรอคอยกันเพราะเขาคือ Civic Hatchback แล้วมาแบบสปอร์ตแบบนี้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวภายในบูธฮอนด้านอกจากจะมีคันนี้แล้วนะครับเขายังมีตัว Type R ที่เป็นชุดแต่ง Mugen นะครับ ทั้ง Group A Group B เป็นการมาโชว์ครั้งแรกนะเรียกได้ว่าสปอร์ตดุดันมากขึ้นไม่น้อยเลยนะครับ รวมไปถึงมีคันอื่นๆ อะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ภายในงานครั้งนี้ที่บูธฮอนด้าเดี๋ยววันนี้ผมพาไปทัวร์กันนะก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลย
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
และ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เปลี่ยนมุมกล้องนะแล้วไปดูรีวิวนะ Civic RS Prototype แล้วก็ Type R Mugen Group A Group B รวมไปถึงรถที่น่าสนใจในงานครั้งนี้เลยครับ นี่ผู้ชมนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ภายในงาน Tokyo Auto Salon สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ก็คือ Civic Type R Mugen Group B นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มเติมความดุดันของตัว Civic Type R ให้ดุมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ ปกติใน Civic Type R เนี่ยเรารีวิวกันไปแล้วนะครับ มีปีก wing มันที่มันเป็นทรงสไตล์แบบเท่อยู่แล้ว มีความเป็น wide body อยู่แล้ว แต่พอมามีชุดแต่ง Mugen นะฮะ เป็น Group B แบบนี้เพิ่มเติมมาอีกเปลี่ยนไฟท้าย เปลี่ยนตัว wing เปลี่ยน diffuser เปลี่ยนท่อออกกลางเป็นท่อเดียว โคตรดุเลย เอาเป็นว่าเราเปิดด้านหลังตรงนี้ เดี๋ยวเราพาไปไล่เรียงกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างจริง ๆ มีสีเทาด้านคันนี้ แล้วเดี๋ยวมีสีแดงด้านล่างด้วยนะครับ เอาเป็นว่าพาดูคันนี้กันก่อน อย่างแรกเลยสิ่งที่ผมมองว่าต้องถ่ายให้คุณผู้ชมดูก็คือปีกเนี่ย ปีกตรงประตูด้านล่างตรงนี้ เป็นงานคาร์บอนตีออกมา ให้มันมีความ wide body มากขึ้นเห็นป่ะ ปกติเนี่ย Civic Type R เนี่ยจากโป่งซุ้มล้อเนี่ยมันจะ wide อยู่มาแล้วนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะตี wide ออกมาเพิ่มเติมมาอีก เป็นงานคาร์บอน นี่งานคาร์บอนจริงเลยตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวล้ออันนี้นะฮะล้อ Mugen ผู้ชมดูดิ โคตรดุเลยนะครับ ซึ่งสเปคของเขาเนี่ย สองหกห้าสามศูนย์ อาร์ สิบเก้า นั่นเองนะครับ นี่คือมุมด้านข้าง เส้นสายชัดเจน แต่จริงๆเขามีสติกเกอร์ติดด้วย แต่ถ้าเกิดเราไม่เอาสติกเกอร์เนี่ย มันก็เรียบหรูนะ เรามาดูด้านหลังกันต่อ คุณดู wing ด้านหลัง นี่คุณดู wing ตรงนี้ โคตรดุเลย นี่ดูด้านหลังตรงของตัว Civic Type R ตัว Mugen เท่ปะมุมนี้นะครับ นี่คือ wing เป็นตัวงานคาร์บอนเนาะดูติดเข้ามา แล้วก็ไฟท้ายอันนี้เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับเขามีเอกลักษณ์ของเขาเดี๋ยวเรารอดู display นะ เดี๋ยวเขาจะกดให้ดูนะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบแอนิเมชันด้วยดูนะ นี่นี่นี่ดูการเล่นของเขาอ๋อโคตรเท่ นี่มีเขียน Mugen ด้วยคุณผู้ชม ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับตัว Type R Mugen เซนเซอร์ด้านหลังตรงนี้มีมาให้เหมือนเดิม แล้วก็ด้านล่างตรงนี้มี diffuser ที่เขาติดนะครับ ตัวกันชนด้านหลังตรงเนี้ยเสริมเข้ามา ดู เนี่ยเป็นงานคาร์บอนดุขึ้นเยอะ คุณดู diffuser ดิ แล้วคุณดูท่อด้านหลังดินะครับ คุณดูท่อด้านหลังดิ ท่อออกกลาง ท่อเดียว เสียงน่าจะลั่นใช้ได้เลย และนี่คือด้านหลังตรง อีกทีหนึ่งคุณดู เท่ป่ะ มาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย โอเค นี่ นี่คือด้านหลัง มีการเปลี่ยนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อ นี่ดูดูปีก wing เขาเห็นป่ะ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ มาแบบฉุกละหุกหน่อยนึงนะ คนเยอะมากนะครับ Tokyo Auto Salon เนี่ยต้องบอกเลยว่าสเกลเนี่ยใหญ่มากๆ ฮอเขาใหญ่มาก แล้วคนเนี่ยมาร่วมงานเยอะมากๆ ด้านหน้าจะดุสุดๆเลยคุณดูนี่ คุณดูด้านหน้า มุมนี้เท่ป่ะ โอ้โห ดูทรงเขาดิ คือไอตัวกระจกมองข้างเนี่ย ปกตินะทำสีด้านแล้วก็มีไฟเลี้ยวมีอะไรเงี้ย แต่ตั้งแต่โป่งซุ้มล้อตรงนี้เข้ามาเนี่ยคุณดูดิเห็นป่ะ มีงานที่เขาแบบเจาะนะฮะ แล้วก็เป็นงานคาร์บอนตีขยายโป่งออกมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เบรก Brembo caliper เบรกนะครับ มีช่องนะฮะ เป็นเบรกซิ่งของเขาแล้วก็สเปคล้อ สองหกห้าสามศูนย์ แซด อาร์ สิบเก้า เนาะ นี่ตรงเนี้ยตีออกมา แต่ไม่ได้เจาะจริงนะ นี่เป็นไงเห็นป่ะ เป็นงานแบบงานประมาณนี้ ฝากระโปรงเป็นคาร์บอน pure คาร์บอนแบบนี้เลย ซึ่งอันนี้เจาะจริง คุณดูด้านหน้านะครับ คุณดูด้านหน้านี่ ฝากระโปรงเจาะจริง แล้วเป็นงานคาร์บอนทั้งลำ โคตรเท่เลยว่ะนะครับส่วนชุดโคมไฟหน้านี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นชุดโคมไฟหน้า standard ของตัว Civic เขา Daytime Running Light แล้วก็ไฟหน้าเป็นปกติเหมือนที่บ้านเราอย่างนี้ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสปอยเลอร์เขียน Type R มีสติกเกอร์ Mugen แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ H แดง ด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นตัวงานคาร์บอนคลุมทั้งหมด พร้อมกับครีบตรงนี้เสริมเข้ามาในชิ้นตรงเนี้ย ติดเพิ่มเข้าไป เป็นงานคาร์บอนตรงเนี้ย ทรงมาดีมาก คุณดูมุมตรงนี้ดิ เท่ปะ นี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยู่ในงานนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมีสีอื่นด้วย ข้างในเนี่ยตกแต่งเป็นไง เขามีงานที่เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนัง Recaro นะครับที่เป็นของ Mugen ด้วย นะเดี๋ยวเราแวะ ดูด้านหน้าตรงๆนิดนึงนี่คุณดูนี่ คุณดูด้านหน้าตรง เท่ป่ะ โอ้ทรงโคตรดีเลย คือมันติดลิ้นออกมาแล้วเนี่ย มันดูสปอร์ต มันดูแบบ ติดพื้นมากขึ้นอ่ะ ทีนี้ผู้ชมนะครับ นี่คือด้านหน้าบูธ เดี๋ยวเราไปดูคันนี้ต่อนอกจากมีคันนี้แล้วนะครับ มีคันนี้ด้วยนี่ อันนี้เป็นสีแดง ตกแต่งสไตล์เดียวกันแต่สังเกตไหมว่าพวกขอบด้านล่างนะฮะจะเป็นตัวงานสี gloss black แทน แต่ล้อเดียวกัน นะครับล้อเดียวกันกับคันเมื่อกี้ นะครับส่วนปีกวิงคือคันเนี้ยพวกสีดำเนี่ย มันจะเป็นสี gloss black คันเมื่อคันเมื่อกี้มันจะเป็นแบบงานคาร์บอนแทนเนี่ยปะเป็นปีกวิงเขาจะมีตัวเลือกให้ เดี๋ยวก็มาไทยแน่นอนนะครับ และนี่คุณดู ไฟ Mugen ไฟ Mugen แล้วก็ตัว แอล อี ดี ของเขานะครับ ซึ่งโอ้โหเนี่ยเท่มากดู โอ้โหดู ดูดุขึ้นเยอะดุขึ้นเยอะพอเป็นสีแดงแล้วเนี่ยนะครับ ดูด้านหลังตรงนิดนึง โอ้โห โคตรเท่ ดูด้านหน้าตรงนี้ สีแดง Mugen ต้องสีแดงจริง นี่เป็นไง โอ้โหทรงมาแบบนี้ สุดๆนะครับ ก็พามาดูกันแบบไวๆ คันนี้เป็นตัว Civic Type R Mugen Group A เมื่อกี้ Group B นะครับ Group A เนี่ยจะเป็นสี Gloss Black Group B เป็นงานคาร์บอน อีกหนึ่งคันคุณผู้ชม หลังจากที่เมื่อกี้เราพาชมตัว Civic Type R นะครับ ที่เป็นชุดแต่งตัว Mugen นะ ตัว Group A และ Group B ไปแล้ว ในงาน Tokyo Auto Salon ครั้งนี้นะครับ ทาง Honda เนี่ยเขาเอาตัว Civic เอฟ แอล หรือ Civic ตัว Hatchback นะฮะ อาร์ เอส เป็น Prototype มาโชว์ด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่ากระจังหน้าใหม่ ด้านท้ายก็จะเป็นตัว Hatchback ที่ดูโดดเด่นมากขึ้นนะ และไฟหน้าเนี่ยผมดูสังเกตว่ามันมีการเปลี่ยน detail ด้วย เดี๋ยวเราพาไปเจาะลึกกันต่อนะครับ ว่าคันนี้เป็นอย่างไรนะครับสำหรับคันนี้ก็คือตัว Civic Hatchback หรือที่เป็นตัว เอฟ แอล นั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยที่ผมเห็นนะคือด้านหน้าเขามีการเปลี่ยนนะดูด้านหน้าตรงๆกันเนี่ย คุณดูด้านหน้าตรงๆ ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะ เราอยู่ตรงลำโพงเขาพอดี ด้านหน้าตรงๆเนี่ยคือมุมมองประมาณนี้เลยเท่ป่ะนะครับจุดที่เปลี่ยนเลยคือกระจังหน้าตรงนี้ แล้วก็กระจังหน้าตรงนี้ ดีไซน์เนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวแบชนะที่เป็นเขียนว่า อาร์ เอส นะครับ ส่วนโคมไฟหน้าเนี่ยเหมือนเดิม คือ Daytime Running Light เป็นโคมตรงนี้ นะโคมตรงนี้แล้วก็โคมไฟหน้า ซึ่งดวงตรงเนี้ยในไทยเรายังไม่เห็นนะ ในไทยเราไม่เห็นเป็นโคมแบบนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเปิดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนสิ่งที่เปลี่ยนในตรงนี้ โลโก้ อาร์ เอส โลโก้ อาร์ เอส นะครับ กระจังหน้ารังผึ้งนะรวมไปถึงมีเซ็นเซอร์มีอะไรมาให้ กล้องรอบคันคันนี้ไม่มีนะ ส่วน bumper ตรงนี้เปลี่ยนดีไซน์ใหม่ สปอร์ตมากขึ้น เรดาร์มีมาให้นะครับ แล้วก็ช่องตรงนี้เจาะจริง เอาเป็นว่าหน้าดุขึ้น ผมว่าทรงมาดีเลย เนี่ยเห็นปะ มาขายไทยเถอะนะครับ ได้โปรดนะฮะ ผมว่าลูกค้าชาวไทยรอคอยกันเยอะนะ ส่วนตัวล้อเนี่ยมาในทรงแบบตัว Type R เลย นะครับ แต่เป็นล้อสี Gloss Black เป็นล้อเงา นะครับ ซึ่งสเปคของเขาเนี่ยก็จะเป็นล้อขนาด ซึ่งสเปคของเขาเนี่ยก็จะเป็นล้อขนาด สอง สาม ห้า สี่ ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ดิสเบรกก็เป็นปกติแบบนี้ เพราะจริงๆเขาคือรถแบบใช้งานปกติทั่วไปนะครับ ฝาครอบจมูกข้างสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมไฟเลี้ยว มีครีบ ตามสไตล์มือจับเหมือนเดิมนะลิ้นด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิม สิ่งที่มันโดดเด่นเลยคือตั้งแต่เสา C เป็นต้นไปนะครับ ก็คือไฟท้ายเนี่ยเขาจะเป็นตัว เอฟ แอล ก็คือตัว hatchback เนี่ย ด้านข้างตรงๆอย่างเงี้ยของตัวเนี้ยเท่ป่ะ ผมว่ามาขายไทยเนี่ยก็ขายได้ เพราะว่าแฟนๆ Civic สาย hatchback ก็เยอะเหมือนกัน ส่งมาดีโคตรซิ่งเลย Civic RS Prototype นะฮะ ขึ้นมานี่ดูมุมนี้ โอ้โห ทรงโคตรดีเลยคุณผู้ชมดูมุมนี้ดิโคตรสวยเลยนะครับ เราเปิดให้ดูภายในไม่ได้นะ เราถ่ายได้แค่ภายนอกประมาณนี้นะครับ ซึ่งคุณดู สิ่งที่มันโดดเด่นเลยคือด้านหลังตรง คุณจะดูเรื่องไฟท้าย แล้วก็ความที่เขาเป็นตัว เอฟ แอล หรือตัว hatchback เนี่ยนะครับเขาจะมีก้านแบบปัดน้ำฝนนะครับ ไฟ แอล อี ดี และ Guiding แบบนี้ แล้วก็ปลายท่อออกจริงซ้ายขวาแบบนี้ เพราะอันนี้คือเครื่องเทอร์โบ แล้วก็ Badge RS เท่ไหม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันต่อนะครับ ว่าเป็นอย่างไรน่าสนใจขนาดไหนครับผม อีกหนึ่งรุ่นนะครับในบูธ Honda เลยที่ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ นะครับ ด้านหน้าผมนะ Honda WR-V Frield Explorer Concept ก็คือการเอาตัว ดับเบิลยู อาร์ วี เนี่ยมาแต่งเป็นสายลุยนะครับ เพื่อให้โชว์ว่าเนี่ยมันติด rack มันสามารถไปได้ไกลขนาดไหน
えーと、ホンダアールアンドビーえーチャレンジはにせんじゅうきゅうねんから事業計画担当のチームとして、スーパーシティクラスに参戦、
นะครับกับล้อกับยาง Open Country แบบนี้แล้วก็เนี่ยใส่สปอตไลท์ใส่อะไรเงี้ยคือเขาจะบอกนะว่าขับ ดับเบิลยู อาร์ วีตัวที่เขาขายที่ญี่ปุ่นแบบนี้ คุณก็สามารถลุยได้คุณสามารถไป
えーまあ、今年もフル参戦したんですけども、
เปิดโลกได้ คุณดูไฟหน้า
優勝にかい、
คุณดูตัวสปอตไลท์คุณดูโลโก้ Honda โคตรเท่เลยเห็นป่ะ
表彰台もさんかい、
ส่วนตัวล้อ
えー、おかげさまで
นี่ เป็นล้อแบบสายลุย
優勝ということで、
นะครับ แล้วก็โป่งซุ้มล้อเนี่ยยกออกมาแบบนี้
そもそも活動スタートしたきっかけは、
นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยทรงเขาจะมาดีกับ
えーと、
ดับเบิลยู อาร์ วี ที่บ้านเราพอสมควรเหมือนกันนะ
開発する上でですね、
ดับเบิลยู อาร์ วี ที่บ้านเราเนี่ยเล็กอันเนี้ยผมว่าทรงมาดีเลย
一つがその自分の担当以外のとこ
นะครับ แล้วก็ดูไฟท้าย
ろ、例えばシャーシだったらエンジンを、エンジニアさんだったらシャーシを、
นี่ rack ข้างบนดูไฟท้ายนะครับ ดูการตกแต่งเขาเนี่ยมันจะเป็นบาร์ยาวแบบนี้ปลายท่อสีดำนะครับนี่คือด้าน
そういうまあ課題がありまして、まあ、車一台分理解ないというところで、まずはテストとして。
หลังตรงๆแบบนี้เลยโคตรดีเลย Honda Accord อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็เหมือนที่บ้านเราแต่สิ่งที่ผมชอบของเวอร์ชันญี่ปุ่นครั้งนี้คืออะไร ล้อ ผมว่าล้อเวอร์ชันนี้สวย Honda ประเทศไทยทำไมไม่เอาล้อนะครับแบบนี้มาเป็นตัวเลือกบ้าง ผมว่าอันเนี้ยสวยกว่าที่ขายที่บ้านเราอีกเห็นป่ะเห็นป่ะพอมันแต่งเนี้ยสวยอยู่นะ กระจังหน้าไฟหน้าลิ้นคุณดูล้อดิ ดูสเปคล้อกันหน่อยดิสำหรับตัวเวอร์ชันประเทศญี่ปุ่นแบบนี้นะครับสเปคของเขานะ สอง สาม ห้า สี่ ศูนย์ อาร์ สิบเก้า โอ้ทรงมาดีว่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับ รุ่นนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น Honda Accord มี Blind Spot หรือเปล่าไปดูพร้อมกัน Honda ญี่ปุ่น Accord มี Blind Spot นะจ๊ะ ในไทยทำไมไม่มีทำไมบอกชิปขาด <laughs>